วิกิตอยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับพี่วิกิตครับ
สวัสดีค่ะ
นี่กล้องไหนอ่ะ
กล้องนี้ครับ พี่มองกล้องไปเลยพี่ไม่ต้องมองพวกผม
ไม่ได้อยู่ที่โต๊ะนะวันนี้มา
ค่ะ
อย่างนี้ก็ดีนะ
ละ
นะฮะได้เห็นแบบว่า เท่ๆแบบนี้เอาพี่วิกิตประเมินภาพตลาดทุนเลยฮะ
ก็ลงไม่ลึกนะครับอย่างที่คาดนะก็ประมาณ1244ก็เอาอยู่แล้วล่ะ นะครับทีนี้การลงมาพักบ้างนะเป็นเรื่องปกติ นะเราจะเห็นเมื่อวานเนี่ยหุ้นที่เป็นพวก commodity เนี่ยแรลลี่ขึ้นแรง นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตัวปิโตรเคมี
ค่ะ
นะครับเป็นพวกตัว โรงกลั่นนะครับวันนี้ก็ให้เขาพักบ้าง
อืม
นะก็ลงไม่ลึกหรอกครับพวกนี้ก็พักประมาณสัก 2-3% นะครับส่วนในเรื่องของตัวปัจจัยที่หลายคน หยิบขึ้นมาเป็นประเด็นในวันนี้นะก็อย่างเช่นในกรณีของตัวมาตรการ Care 2นะหรือที่เรียกว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงินใน2ล้านล้านของอเมริกาเขาเนี่ย นะอาจจะดีเลย์ไปเป็นช่วงหลังเลือกตั้งนะครับถามว่า มันเป็นลบขนาดนั้นหรือเปล่าต้องกลัวขนาดนั้นไหมคำตอบคือไม่ต้องกลัว นะผมมองว่า ทำไมเราไม่มองข้ามไปอะครับว่าสมมุตินะยกตัวอย่างเช่นสมมติตัวเดโมแครตเนี่ยเกิดได้นะหรือว่าไบเดนได้มาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะยิ่งง่ายใหญ่เลยนะมาตรการตรงนี้การออกเนี่ยเพราะว่ามันผ่านสภาล่างซึ่ง ทางเดโมแครตเองเนี่ยมีเสียงส่วนใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดไบเดนมาเนี่ยก็ยิ่งฉลุยนะเดือน 11 เดือน 12เนี่ยไอ้มาตรการตรงนี้ก็จะออกมานะก็จะกระตุ้นในเรื่องของตัวพวก กลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ขึ้นได้ไม่น่าจะยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทรัมป์มาเขาก็บอกอยู่แล้วนะว่าถ้าเกิดเขาได้รับตำแหน่งอีกเขาก็จะเดินหน้าตัวนโยบายตรงนี้ต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไอ้ตรงแค่เลื่อนแค่ชั่วคราวเขาเนี่ยไม่ต้องกังวลเยอะนะมองเลยว่าไม่ได้มี Impact อะไรนะครับ
อืม
เข้ามาในเรื่องของตัวหุ้นบ้านเราเองเนี่ยนะครับผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงานเป็นหลัก มากกว่านะแล้วก็อย่างที่เมื่อวานเนี่ยเรามีออกตัวรายงานไปนะเกี่ยวกับในส่วนของในตัว แนวโน้มผลประกอบการไตรมาสที่3นะว่ารอบนี้เองเนี่ยนะเราคิดว่าไอ้ตัวของกำไรเนี่ยมันจะยังคงเติบโตได้ดีอย่างที่เราคิดหรือเปล่า
เออเป็นไงฮะ
นะซึ่งถ้าเราลองไล่ๆดูเนี่ยนะในมุมมองที่เป็น earning breadth หรือว่าความกว้างนะมิติความกว้างเนี่ย จำนวนของบริษัทนะครับประมาณสัก85แห่งนะที่เราศึกษาจากประมาณสัก100กว่าตัวเนี่ย85แห่งเนี่ยเรายังมั่นใจนะว่ากำไรเนี่ยจะทำได้ตามนั้นจริง นะก็คือมีการขยายตัวได้นะเมื่อเทียบกันทั้ง year on year บางคนก็จะฟื้นแรง Q on Q ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับผมก็มองว่าไอ้ตัวสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณสัก เกือบ 80% เนี่ยคือมั่นใจได้นะในตัวของกำไรอีกสัก 20% เนี่ยคืออาจจะมีโอกาสผิดจากที่เราเคยคิดนะเดิมที่อาจจะมองบวกมากๆแต่หลังๆมาก็เริ่มไม่มั่นใจนะตัวเลขอาจจะมีการปรับลงหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ประมาณ 20% เพราะฉะนั้นถ้าเราลองดูนะฮะเอา 20% เนี่ยไปคูณกับไอ้กำไรถ้าปรับลงสักสมมุตินะกำไรมิสไปสัก20 10% ก็ได้10ของ20เนี่ยมันเท่ากับประมาณแค่200 บิปเองอ่ะซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวของ
อืม
EPS set โดยรวมเนี่ยมันจะปรับลงได้เยอะไหมหลังจากกำไรไตรมาสที่3จบไปมันก็คิดว่าคงไม่ได้เยอะ นะคงไม่ได้เยอะนะเพราะว่า EPS ของบ้านเราเองที่มีการปรับลงมาในรอบนี้เนี่ยสำหรับกำไรในปีนี้ของเซ็ตนะจากประมาณสัก 5-60 กว่าเนี่ยลงมาเหลือประมาณสัก57นะก็ของปีนี้นะแต่ตอนนี้เราอยู่ในเดือนตุลาแล้วเราก็ต้องมองไป EPS ของปีหน้าซึ่ง EPS ปีหน้าเนี่ยนะครับเราปรับลงมาจาก 87 เหลือ 84 เท่ากับว่าหายไปประมาณ 3.5% แต่เรามาดู Set Index สิฮะ Set Index เนี่ยมันไหลลงมาถึง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเอาวัดจากรอบนี้ก็คือดูจากบริเวณ
อืม
1,370 ก็ได้ลงมาที่ 1,230 เท่ากับ Index เนี่ยลงมาเนี่ยประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะแต่ EPS จริงที่มีการปรับลงมันแค่ 3-4% แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นโดย rule of thumb เนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าไอ้ตัวของกำไรนะ ยังเหมือนเดิมแต่ราคาหุ้นลงมาเกินพื้นฐานนะผมก็เลยมองว่าหุ้นหลายๆตัวเนี่ยที่กำไรมันยังส่งมอบได้จริงตามที่นักวิเคราะห์เราคาดตามที่เราคาดก็จะเป็นโอกาสในการซื้อหุ้นเหล่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นไอเดียนะที่เมื่อวานก็จะมีออกในส่วนตัวรายงานออกไปนะสำหรับในเรื่องตัวภาพรวมตลาดเพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าสำคัญสุดเนี่ยก็คงจะมาดูที่ตัวของปัจจัยที่จะมีผลกับไอตัวผลการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมากกว่านะครับมากกว่าปัจจัยมหภาคปัจจัยอื่นๆที่ทุกคนพูดถึงกันมากกว่า
อืม
นะนี่ก็เป็นในส่วนของตัวมุมมองนะตลาด
อืม ครับ
แล้วก็ปัจจัยที่มีผลกับ
ครับ
ทิศภาพตลาด
นะฮะวันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ฟังตอนต้นนะครับนั่นก็คือว่ามองภาพว่าแนวรับน่าจะอยู่ประมาณสัก1244ถูกไหมฮะ
อันนี้ระยะสั้นวันนี้นะครับใช่
ครับครับครับก็ไปรอซื้อตอนนั้นใช่ไหมฮะแนวต้านเท่าไหร่ฮะ
อ่า
ระยะสั้นน่ะ1257
อ๋อ57นะครับอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมก็ลองคำนวณดูแล้วกันว่าเป็นอย่างไรนะครับทีนี้คำถามต่อไปนั่นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผมถามหลายคนเกี่ยวเรื่องของ ทิศทางของตัว ผลประกอบการของพลังงานธุรกิจพลังงาน พี่วิกิตมองภาพอย่างไรในขณะนี้ครับ
ก็ถ้าเราดูผมว่ากำไรส่วนใหญ่ในไตรมาสที่3เนี่ยนะก็จะฟื้นตัวกันเกือบทุกตัว นะฟื้นตัวกันเกือบหมดอย่างยกตัวอย่างไม่ใช่พลังงานแต่เป็นตัวของปิโตรเคมีเนี่ยอย่างในตัวของปูนใหญ่นะปูนใหญ่เราก็จะเห็นกำไรเนี่ยกลับมาที่หลักหมื่นล้านนะครับถูก driven หรือว่าถูกขับเคลื่อนส่วนใหญ่ก็จะมาจากในเรื่องของตัวพวกธุรกิจปิโตรเคมี นะทำให้ปูนใหญ่กำไรกลับมาเติบโตได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งในส่วนของตัวกำไรในตัว sector เนี่ยนะในตัวของพวกอย่าง IVL กำไรเราก็ยังมองว่ากลับมาเป็นหลักพันได้นะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นกำไรในธุรกิจพวกนี้มีการกลับมาเติบโตได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งในส่วนของตัว คาดการณ์กำไรในทาง sector เนี่ยเอ๊ะทำไมมันมีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมจะดูไอ้ตัว paper นั้นใหม่ยังอยู่ไหม
เดี๋ยวให้ผมออกจากแชร์ไปฮะหรือว่ายังไงเอ่ย
ค่ะคุณแสบ
อ่ะ
เห็นไหม
ลองออก
เชิญฮะ
พี่วิกิตสามารถแชร์ได้ค่ะ
ผมจะให้ดูเนี่ยไอ้ paper ของเมื่อวานเนี่ยนะถ้าทำได้ก็จะดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าใครอยากจะดูก็ไปดูเอาในมุมที่มาเป็นลูกค้าเราแล้วกันแล้วก็ไปเปิดดูเอานะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวส่งมาทางเราก็ได้เดี๋ยวเราแชร์ให้
ไอ้คาดการณ์กำไรทั้งหมดเนี่ยของไตรมาสที่3เนี่ยเราจะมีทำไว้ให้หมดแล้วและจะบอกไว้หมดเลยด้วยว่าใครจะประกาศกำไรกันในวันไหนบ้างกำไรใครจะโตขึ้นมาเท่าไหร่บ้างนะบอกไว้หมดแล้วครับแต่ตัวเลขมันเยอะผมจำได้ไม่หมดหรอก
กลับ
ครับ
และในส่วนของตัวพลังงานที่ขึ้นมาณขณะนี้เนี่ยในมุมมองของพี่วิกิตอ่ะเห็นฟังช่วงต้นเนี่ยพี่วิกิตบอกว่ามันอาจจะ มีการขายบ้างแต่แนวโน้มยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับดีฮะก็ดีตามผลประกอบการไตรมาสที่3อย่างที่เรียนฮะส่วนใหญ่จะเห็นทิศทางที่ดีขึ้นหมด
อืมครับผมอ้าวทีนี้มาเดี๋ยวเราจะต้องมาลุ้นกันเกี่ยวเรื่องของผลประกอบการของธนาคารและพี่วิกิตนะครับมันจะกดดันไหมฮะ
ผมไม่ต้องลุ้นนะครับคือออกมาแล้วมีความเสี่ยงด้านล่างแน่ๆว่ากำไรอาจจะมิสหรือว่าผิดคาด แล้วยิ่งไตรมาสที่4เนี่ยผมว่ากลุ่มธนาคารจะเป็นอะไรที่กำไรมีโอกาสผิดคาดสูงกว่าอีก
อืม
นะเพราะว่าเราก็เห็นแล้วนะครับว่าไอ้ตัวมาตรการผ่อนปรนในเรื่องของการยืดหนี้ให้กับลูกหนี้เนี่ยนะมันจะจบละนะประมาณสัก22 ตุลา พวกนี้ศักยภาพสูงมากนะที่จะกลับมาเนี่ยผิดนัดชำระหนี้โดยเฉพาะในบางธุรกิจที่อยู่ในภาคบริการที่โดนกระทบโดยตรงนะครับในสินเชื่อธนาคารก็ใครมีสินเชื่อพวกนี้อยู่ก็จะกระทบเยอะหน่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวงบในกลุ่มสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารเนี่ยนะผมว่ามีความเป็นไปได้ที่มันจะผิดคาดสูงนะในไตรมาสที่3และจะไม่ช่วยให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นได้ดีนะเมื่อเทียบกับภาพโดยรวมของ Set Index และไตรมาสที่4เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ายิ่งแล้วใหญ่เลยความเสี่ยงผิดคาดเนี่ยที่จะประกาศงบออกมาในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยจากไอ้ตัว NPL นะครับ NPA เรามีวิธีการเช็คผ่านในตัวของพวกบริษัทซื้อหนี้ นะเราก็ดูแล้วล่ะนะครับว่าในตัวของที่ผ่านมาเนี่ยแบงก์เองอยากจะขายหนี้พวกนี้ในราคาที่ดี นะครับก็คือดึงราคาไว้ก่อนอาจจะยังไม่ได้รีบขายไตรมาสที่2ไตรมาสที่3แต่พอไตรมาสที่4เนี่ยนะผมมองว่าเริ่มเห็นทรายมาแล้วว่าแบงก์เองเนี่ยจะยอมแล้วว่าจะยอมขายในราคาที่มันถูกลงเพราะว่าเห็นเทรนด์หรือว่าแนวโน้มของ NPL NPA เนี่ยมันน่าจะมาแรง
อืม
นะในไตรมาสที่4เพราะฉะนั้นเป็นไปได้สูงมากเลยนะไตรมาสที่4ในกลุ่มสถาบันการเงินจะรายงานกำไรที่ต่ำคาดจากตั้งสำรองที่สูงมากกว่าปกติ
อืมเอาแล้วแบบนี้เรายังไงดีฮะราคาก็ต่ำต่ำนะหุ้นกลุ่มแบงก์รอก่อนนะฮะ
ก็ ซื้อไปก็จะไม่ขึ้นนะฮะกลุ่มธนาคารซื้อไปก็อย่างมากก็ rebound มา 3-4-5% นะครับแล้วก็หยุดแล้วก็อาจจะออกข้างๆ คือซื้อได้ถูกมากนะครับแต่ในที่นี้คือซื้อแล้วอาจจะไม่ได้ตังค์
กลับอ่ะนะฮะ
อืม
พี่วิกิตผมถามแบบนี้พี่วิกิตสามารถที่จะดูกราฟทางเทคนิคได้ไหมณขณะนี้ดูได้ใช่ไหมฮะ
ดูได้ครับ
ดูได้อ่ะคุณจิมถามเลยครับเชิญครับ
ได้ครับ
ค่ะนะคะขอหุ้นแนะนำหน่อยค่ะ
อ๋อเออยังไม่ได้มีหุ้นแนะนำใช่ไหม
อืม
เชิญนะ เอามาแล้วนี่
วันนี้เนี่ยที่แนะนำก็ภาพใหญ่เราเห็นแล้วว่าไอ้ตัวหุ้นที่เป็น Big Cap มันพักนะแล้วก็หลบมาในหุ้นที่เป็นMid to Small หน่อยนะผมเรียกเขาว่าเป็น Smid Cap นะ Small to Mid Cap วันนี้ที่แนะนำตัวที่1ก็คือตัว Synnex นะเรามีการออกไอ้ตัวของรายงานนะครับสำหรับเรื่องของการcover ในตัว Synnex อีกครั้งหนึ่งนะราคาเหมาะสมเนี่ยก็ไป relate เข้ากับไอ้ sector นะในกลุ่มที่เป็นในลักษณะ distributor ของกลุ่มที่เป็นขายสินค้า Apple นะแล้วก็ยังไปถึงในเรื่องของพวกสินค้าเทคโนโลยีอื่นๆนะก็ถ้ากลับขึ้นไปใกล้ๆกับกลุ่มหรือ
อืม
peers เนี่ยนะครับ PE relate ขึ้นไปประมาณสักเกือบๆ30 เท่า Synnex เนี่ยราคาเหมาะสมจะอยู่ประมาณสัก19 บาทนะเพราะว่าเราเห็นกำไรในปีนี้ปีหน้าก็ยืนประมาณสัก500 กว่าๆ500 ปลายๆได้แบบนี้เนี่ยนะโตประมาณสักเฉลี่ย 16% ต่อปีผมเชื่อว่า Synnex เองกำไรไตรมาสที่3ก็จะดีด้วย นั่นคือเหตุผลนะครับที่เรากลับมาแนะนำซื้อ Synnex ก็คือกำไรจะส่งมอบได้ดีแล้วในไตรมาสที่2เราก็เห็นแล้วนะครับว่ากำไรของตัว Synnex ในไตรมาสที่2เนี่ยมันไม่ได้แย่ นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างในเคสของตัว Synnex เอง นะกำไรในไตรมาสที่2เนี่ยมันยังทำได้ดีเพราะว่าในตัวของธุรกิจนะครับหลักของเขาเนี่ยก็คือขายของผ่านในลักษณะพวกตัวB2B นะมันไม่ได้ impact อะไรมากนะครับแล้วขณะเดียวกัน ในส่วนของการล็อกดาวน์ในกลุ่มที่เป็นพวก retailer ก็ Synnex ไม่ได้กระทบนะฮะเพราะฉะนั้นกำไรไตรมาสที่3เนี่ยถ้าไปอิงเทียบเคียงกับไตรมาสที่2ก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะก็คือยังโตได้ดีอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการขายสินค้าพวกประเภทของ
อืม
Apple ทั้งหลายซึ่งตัวของ iPhone ก็คงจะมีการเปิดตัวเนี่ยนะ 13-14 ตุลานี้ละ สิ่งที่ หลายคนอาจจะยังไม่ได้ตระหนักรู้นะครับผมก็คือ ในตัวของสินค้า Apple หลายๆ อย่างเนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะ retailer เองไม่สามารถที่จะแบกต้นทุนในการสต็อกของได้จากการสั่งซื้อโดยตรงจากต่างประเทศนะก็หันมาอาศัยการซื้อผ่าน
อืม
distributor ในประเทศซึ่งคนที่เป็น authorized distributor เนี่ยนะไม่ใช่ retailer ก็คือตัวของ Synnex Synnex เนี่ยกลายเป็นว่าเขาขายสินค้าในกลุ่มโดยเฉพาะของ
อืม
Apple เนี่ยให้กับทั้งพวกPower Buy อะไรต่างๆนะครับ SPVI Copper Wire นะขนาดว่า
ครับ
Copper Wire SPVI ที่เป็น retailer ใหญ่ๆเนี่ยยังต้องมาซื้อกับ Synnex นะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาเห็นแล้วล่ะนะครับว่าผลกระทบจากการโดนล็อกดาวน์เนี่ยมันไม่มีหน้าร้านในการขายของก็มีผลกระทบกับยอดขายนะในตัวออนไลน์มาเติมเต็มไม่ทันนะครับแล้วก็การบริหารส่วน
อืม
สินค้าคงคลังเนี่ยก็ทำได้ยากนะกว่ามาซื้อโดยตรงกับในตัวของ distributor อย่างตัวของ Synnex เองนะครับก็รับมาจากตัวของ Apple ที่เมืองนอกก็เอามาตรงนี้ขายให้กับ retailer ในไทยก็สามารถที่จะให้ credit term ก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะบริหารสต็อกได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเขาจะได้ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นนะตรงนี้ก็จะเป็นจุดแข็งที่ผมมองว่า
อืม
Synnex เองเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่ได้ตระหนักรู้นะครับว่าประเด็นตรงนี้จะหนุนกำไรของเขาเนี่ยให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดได้ในไตรมาสที่4ไตรมาสที่3เนี่ยว่าดีแล้ว4จะดีขึ้นอีกแล้วในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นหุ้นเทคโนโลยีหลายๆตัวนะครับที่มันเกี่ยวเนื่องกันเชื่อมโยงกันไม่ว่าจะเป็นพวกตัว YGG อย่าง Animation อะไรต่างๆ IIG รวมไปถึงในเทคอื่นๆเนี่ยคือขึ้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันนั่นหมายความว่าสินค้าตอบโจทย์เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอสินค้าที่เป็นตัว PC อะไรต่างๆ demanding มันควรจะต้องเยอะขึ้นตามสเปคนะงานที่มันต้องการ การใช้เทคโนโลยีที่มันสูงขึ้น Synnex เองเนี่ยนะครับเขาก็มีความพร้อมในเรื่องของการทำตัว B2B มาตั้งนานแล้วนะก็คือ business to business มาตั้งนานละแล้วยิ่งมาเติบโตได้ดีในลักษณะของ social distance ณ ปัจจุบันเนี่ย demanding ในตัวของพวก สินค้า gadget เทคโนโลยีพวกนี้มันยิ่งมายิ่งแรงขึ้นนะเพราะฉะนั้น Synnex เองก็จะเป็นคนที่ผมมองว่าอานิสงส์พวกนี้จะผลักดันกำไรให้เติบโตได้ตามเป้าหมายที่เรามีการคาดการณ์กำไรเอาไว้
อืมครับ
นะครับก็จะเป็นตัว Synnex ตัวที่1นะที่เราแนะนำสำหรับในเชิงของตัวหุ้น
กลับอีก
วันนี้นะเป็น top pick
กลับ
อีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็นตัวของอมตะ
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะขอซินเหน่งนิดนึงฮะ
ครับ
ขอย้ำราคาเป้าหมายอีกครั้งหนึ่งครับเทรดยังไงดีฮะกลยุทธ์
19 บาทนะเป็นราคาเหมาะสมพื้นฐานที่เราทำเอาไว้
โอ้กลับ
อืม
อ่ะนะฮะอ่ะต่อครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่งนะก็คือตัวของอมตะ นะครับตัวนี้ก็คงจะลิงก์ไปกับมาตรการรัฐนั่นแหละนะครับเพราะหลายคนก็คงจะเห็นมาตรการรัฐที่พูดถึงเรื่องของช็อปช่วยชาติอะไรกันแล้วนะครับแต่ เรื่องของการเปิดให้กับนักเขาเรียกว่านักลงทุนคนที่จะมาทำสัญญาซื้อขายที่ดิน นะได้เดินทางเข้ามาในประเทศได้โดยที่เงื่อนไขในข้อจำกัดก็จะแทบไม่มีหรืออาจจะไม่ต้องกักตัวอะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่าเขาเข้ามาเขาเป็น long stay อยู่แล้วมี work permit อยู่แล้วในกลุ่มเนี้ยนะครับผมมองว่าน่าสนใจนะแล้วก็น่าจะทำให้ยอดขายที่ดินการโอนที่ดินที่รอเซ็นอยู่เนี่ยนะกลับมาเติบโตได้ดีนะตามที่เรามีการคาดการณ์กันเอาไว้ซึ่งเราก็มีการทยอยปรับกำไรลงมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวคิดว่าคงจะมีการปรับอะไรเพิ่มเติมอีกเพียงแต่ว่าถ้าเรามองกันในเชิงของการเปิดนะให้ ต่างชาติเข้ามาโอนที่ดินได้นะเข้ามาเดินเรื่องในเรื่องของการโอนที่ดินอะไรต่างๆได้อมตะจะเป็นตัวตามที่น่าสนใจนะครับในเชิงของกลยุทธ์นะแล้วก็ถ้าเรามองกันในเชิงของกลยุทธ์นะครับเราไปลองไปเทียบเคียงกับเคสเก่าๆดูของการจ่ายเงินเพิ่มทุน RO ดูก็ได้นะอย่างในกรณีของ MINT อย่างของ GULF หรือจะเป็น GPSC นะครับในปีที่แล้วหรือจะเป็นในตัวของ BCPG เร็วๆเนี้ยอาจจะยังไม่ได้จ่ายนะแต่ว่าหุ้นที่อยู่ในลักษณะของข่ายของการเพิ่มทุนแบบ RO นะครับ1ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นก็คือราคามันขยับปรับสูงขึ้น นะครับ2ถ้าเรามองจาก downside เนี่ยนะครับราคาเพิ่มทุนคือบอกอยู่แล้ว 11.8 นะประมาณ12 บาทเนี่ยก็คือ downside ของตัวอมตะเองก็ไม่น่าจะหลุดจากตรงนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพิจารณา risk แล้วก็ reward ผมว่าอมตะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะเป็นอีก choice หนึ่งทางเลือกถ้าเราจะเล่นไปกับไอ้ตัวนโยบายรัฐที่จะออกมานอกเหนือไปจากมาตรการช็อปช่วยชาตินะการเปิดประเทศให้กับนักลงทุนเข้ามาซื้อขายที่ดินโอนที่ดินทำงานได้นะดีก็จะดีกว่าเดิมนะครับมันก็จะทำให้ยอดขายของอมตะเนี่ยปรับสูงขึ้นได้ก็จะเป็นหุ้นที่แนะนำนะสำหรับวันนี้ตัวหนึ่งก็คือตัวอมตะนะครับ
อืมครับผม
อืมนะคะอ่ะไปสู่คำถามจากทางบ้านกันนะคะพี่สุนีขอ
ครับ
InTouch หน่อยค่ะรับต้านเป็นยังไงคะทำไมลงมามากจังเลย
เออ
รับ50 49.75นะแล้วก็ต้าน52นะครับ
ค่ะ
เป็นไปได้เนี่ยก็ยังไม่ต้องรีบซื้ออะไรครับ InTouch ผมกำลังจะจำแนกให้เห็นภาพเลยนะครับว่าในตลาดหุ้นเนี่ยเอาแค่เร็วๆนี้ก็ได้ไม่ต้องต้นปี
อืม
หุ้นที่เป็นลักษณะ defensive โดย nature เนี่ย underperform set นะครับไม่เชื่อไปไล่ดูไล่มาตั้งแต่ Advance DTAC InTouch โรงไฟฟ้ารถไฟฟ้า นะครับพวกนี้ under แล้วเวลาตลาด rebound เร็วนะฮะส่วนใหญ่จะ rebound ด้วยในลักษณะหุ้น inflation theme หรือหุ้น commodity หรือจะเป็นพวกหุ้น tech หุ้นที่มี growth นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าง InTouch เองถ้าจะเล่นแบบสั้นๆก็เล่นได้นะฮะไม่ได้ห้ามอะไรเพียงแต่ว่า ถ้าคิดว่า ระยะยาว2เดือน3เดือนข้างหน้าหุ้นกลุ่มไหนน่าจะดูโดดเด่นกว่าผมว่า choice ไม่ใช่ InTouch ไม่ใช่กลุ่มที่เป็นลักษณะของพวก defensive โดย nature ของมัน
ครับผม
ค่ะนะคะคุณหวังหมิงถามแบบนี้ค่ะว่าการระงับเงินเยียวยาโควิดของอเมริกาเนี่ยออกไปหลังเลือกตั้งเลยนะคะจะมีผลกับทองคำมากน้อยแค่ไหน
มีผลกับอะไรนะ
ทองคำค่ะ
เกี่ยวไหมแต่เมื่อวานทองคำลงมามากเลยนะ
เกี่ยวไหมคะ
อ๋อ จริงๆผมว่า ไอ้ตัว ไอ้มาตรการนี้นะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตลาดทองคำหรอก
อืม
นะ
อืม
เอาถ้าโดยทฤษฎีนะครับเวลาที่ เศรษฐกิจมันลงมาในระดับตรงนี้นะก็คือถดถอยเรียบร้อยแล้วนะที่เหลือก็คือรอการฟื้นตัวกลับนะแล้วก็เงินเฟ้อจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในปีหน้าเนี่ยทองคำเนี่ยยังไม่สิ้นสุดขาขึ้น
ค่ะ
นะครับยังเชื่อว่ายังไปต่อได้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะย่อลงมานะจะซื้อจะเก็บจะย่อสะสมซื้อทองแท่งเก็บผมว่าก็น่าสนใจ
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าโดยทฤษฎีแล้วเนี่ยเวลาที่ตัวอัตราเงินเฟ้อเริ่มเร่งตัวขึ้นอาจจะเป็นกลางปีหน้าหลังปีหน้าไปนะฮะครึ่งหลังปีหน้าเนี่ย สินค้าพวกประเภทแบบนี้จะยังคงมีโอกาสที่เขาเรียกว่าเป็นตัว hedging inflation ได้ดีและจะมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นต่อได้ยังไม่สิ้นสุดขาขึ้นครับจนกว่าเงินเฟ้อจะไปพีคโน่นนะครับแล้วพวกนี้มันถึงจะเริ่มถดถอยลงมานะตอนนี้นะก็เรากำลังเข้าสู่เฟสของการถดถอยเสร็จนะมันก็จะเริ่มมีการขยายตัวเสร็จเงินเฟ้อก็จะตามมาเงินเฟ้อตามมาพวกสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะอย่างทองคำเนี่ยจะเป็นอะไรที่โดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนในปัจจัยพวกที่เข้ามาแวบๆพวกนี้นะไม่ได้มีนัยยะอะไรหรอกนะครับ
อืม ค่ะนะคะ
อ่า
พี่ปิชาขอ ซีฟโก้หน่อยครับน่าซื้อไหม
ซีโก้
ซีฟโก้ค่ะเสาเข็ม
รับเหมาเหรอฮะ
ใช่ครับรับเหมาซิปโก้ครับ
หุ้นพี่ณรงค์นะ
ค่ะเสาเข็มค่ะอืม
ก็ ซิปโก้เองเนี่ยนะถ้ามองในกลุ่มรับเหมาเนี่ยนะครับผมว่ามันมีความเสี่ยงนะในเรื่องของการที่จะเล่นขึ้นได้น้อยกว่าตลาดโดยรวม นะถ้าเรามองกันในเรื่องของตัวพื้นฐานก่อนแล้วกันนะผมก็ต้องเรียนว่าในตัวของข่าวที่มีการ delay project ต่างๆของ กลุ่มรับเหมาเนี่ยนะจะมีผลกระทบเชิงลบกับหุ้นพวกนี้แน่ๆแหละไม่มากก็น้อย นะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของอย่างยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างทางด่วนพระราม3เนี่ยที่ตอนนี้ก็สะดุดอยู่นะแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปต่อได้หรือเปล่าเนี่ยซึ่งซิปโก้เองอาจจะเริ่มเข้าไปลงทุนละเริ่มเข้าไปตอกเสาอะไรเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดประเด็นตรงนี้มัน
ค่ะ
delay นะหรือมันสะดุดลงไปเนี่ย impact แน่ๆนะครับอันนี้จะมีส่วนผลกระทบกับในเรื่องตัวสัญญาเหมือนกันกับไอ้ตัวสายสีส้มส่วนต่อขยายที่ตอนนี้ก็มีประเด็นกันอยู่แล้วเนี่ยวันที่14ตุลาเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยเป็นในลักษณะของการไต่สวนนัดแรกนะไม่ใช่วินิจฉัย
ค่ะ
ถ้าออกมาเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าจะมีข้อบ่งชี้หรือจะมีอะไรที่บอกน้ำหนักของเราได้บ้างนะว่ามันจะออกมาในบวกหรือเป็นลบแต่มั่นใจได้อย่างหนึ่งอะผมว่าไอ้ตัวสีส้ม delay แน่ๆนะครับไอ้บอกว่าพฤศจิกาจะเปิดซองแล้วต้นปีหน้าจะประกาศชื่อได้เนี่ยคงจะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มรับเหมาถ้าจะเล่นนะครับอย่างมากก็แค่เล่น rebound นะตามภาพรวมของตลาดแต่ถามว่าในระยะ2เดือน3เดือนข้างหน้าเนี่ยคงไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับคงจะต้องรอให้ทุกอย่างมันนิ่งก่อนส่วนในตัวซิปโก้นะครับถ้าจะเข้ามาเก็งกำไรในเชิงสัญญาณทางเทคนิคนะตอนนี้ก็จะมีสัญญาณที่เรียกว่า ออกข้างๆนะครับแนวโน้มก็จะแกว่งอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะก็คือ 5 บาทเป็นจุดรับนะครับ5บาท50ก็เป็นแนวต้านสำหรับตัวซิโก้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอสองคำถามสุดท้ายนะคะคุณมิราเคิลขอแนวรับปตทค่ะรับดีไหมคะ
ปตท.
ค่ะ
แนวรับ
ค่ะ
31 บาท 50ถึง31 บาท 75นะครับก็ขอเคลียร์อยู่แถว32 บาทนี่แหละนะพูดง่ายๆตัวเลขกลมๆก็คิดว่าไม่น่าจะหลุดครับก็ใช้ตรงนี้เป็นจุดรับนะเล่นเด้งไกลไหมก็ติดอยู่แถวประมาณสัก34
ค่ะ
บาทนะ33 บาท 50หลายคนอาจจะไปมองว่าแล้วจะถือข้ามเอาตัว PMT Light เลยดีไหมนะครับก็ ผมว่า ไม่ต้องรีบนะครับรอก่อนก็ได้นะ มันอาจจะมีจังหวะให้ได้สะสมซื้อไปอีกระยะยาวหน่อยสำหรับตัวปตท.นะก็เอาเป็นว่าเล่นรอบตามไปก่อนตัวที่จะเร็วกว่าน่าจะเป็นตัวที่เป็น pure play อย่างพวกเพชรเคมโรงกลั่น นะครับถ้าเราต้องการจะเล่นในกลุ่มที่เป็น Energy นะ
อืม
ถ้าจะเร็วกว่าไม่ใช่ปตท.ต้องไป pure play เลยถ้าจะเล่นโรงกลั่นก็โรงกลั่นไปเลยจะปิโตก็ปิโตไปเลยนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
นะคะ คำถามสุดท้ายนะคะคุณจินสาขอ STA ควรถือยาวไหมคะหรือว่าขายก่อนวัคซีนมาและ STGT ด้วยค่ะ
STA
ค่ะ
สีตังอันนี้เนี่ยมองในเชิงเทคนิคนะครับก็มีสัญญาณของการซื้อในระยะสั้นนะครับเล่นขึ้นไปอยู่ประมาณสัก29 บาท29 บาท 50นะข้างล่างก็27 บาท 75เป็นแนวรับนะครับอันนี้ก็ให้เล่นอยู่ในกรอบไปอย่างนี้ละกันสำหรับตัวของสีตัง ส่วนพื้นฐานว่าจะมี factor อะไรที่มี Impact กับเขานี่ไม่รู้ครับไม่ได้ตามในหุ้นตัวนี้
ค่ะ
อ่าSTGT อีกตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ปตท.ตอบไปแล้วนี่ฮะ
STGT ครับ
ST ถุงมือยางค่ะ STGT
STGT แนวรับนะก็87 บาทนะครับ Stop Loss 86 บาทนะแล้วก็เล่นขึ้นมาก็ประมาณสัก90 บาท91 บาทนะแถวนี้เป็นจุดต้านของตัวสีตังโกลฟนะครับก็เป็นกรอบที่เรียกว่า rebound ขึ้นมาทดสอบนะแถวประมาณสัก90 91 แล้วดูว่าจะมี new high ไหมนะแล้วค่อยว่ากันถ้าไม่มี new high ก็ควรจะต้องล็อกกำไรเอาไว้ก่อนนะครับ
ครับครับครับเอานะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับพี่วิกิตครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ครับสวัสดีครับอ่ะนะฮะต่อไป